ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับ หวยฮานอยสองตัวเน้นรูดนะครับ ในงวดวันที่สามนะครับ เดือนเก้านะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับ แนวทางนะครับ ก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ผิดหวังนะครับ ก็เข้านะครับ ให้เด่นอยู่ที่เจ็ดกับสองนะครับ ก็ได้เจ็ดศูนย์นะครับ ตัวเจาะนะครับ แล้วก็ศูนย์ศูนย์นะครับ เบิ้ลก็ตัวเจาะนะครับ แล้วก็ห้าสองนะครับ สำหรับสองนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ กับ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ กับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ ครับผมสำหรับงวดวันที่สามนะครับ เดือนเก้านะครับ หกสี่ ก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับ กับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นวันนี้นะครับ เลขที่ได้มาก็คือเลขศูนย์กับเลขสี่นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ รูดศูนย์กับสี่นะครับ สำหรับเด่นศูนย์นะครับ ก็จะมีสี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ไปกลับนะครับ สามศูนย์ศูนย์สามนะครับ แล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับ ก็จะเจาะให้สี่คู่นะครับ สำหรับสายรูดก็รูดนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับสี่ก็จะเจาะสี่คู่นะครับ ก็จะมีสี่สองนะครับ ห้าสี่นะครับ เจ็ดสี่ แล้วก็สี่หนึ่งนะครับ สำหรับเด่นสี่นะครับ ก็เจาะสี่คู่เหมือนกันนะครับ สายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับ สำหรับเบิ้ลวันนี้ก็เจาะแค่สามคู่นะครับ ก็จะมีเบิ้ลอยู่ที่ ศูนย์ศูนย์ สี่สี่ แล้วก็ห้า ห้าห้า นะครับ แอดมินก็จะแถมเก้าเก้าให้ตัวหนึ่งนะครับ สี่น้อยนะครับ สี่น้อยก็จะให้สี่คู่นะครับ เพื่อไม่ให้การลงตัวนะครับ ครับผมสำหรับชุดสามตัวนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับ เมื่อวานชุดสามตัวของเรานะครับ ก็ได้อยู่ที่นะครับ สี่สามสองนะครับ ออกห้าสาม ออกห้าห้า สี่ห้าสองนะครับ ก็เกียบเข้าโต๊ดนะครับ สำหรับแนวทางชุดสามตัวนะครับ ก็ยัง ยังไม่เจอโต๊ดนะครับ วันนี้ก็ขอให้โดนเต็มๆนะครับ สำหรับแนวทางก็มาชมกันเลยนะครับ สำหรับตัวเลขชุดสามตัวนะครับ ชุดเด่นสามตัววันนี้นะครับ เด่นๆก็จะมีหนึ่งศูนย์สี่นะครับ ตัวเด่นนะครับ เจ็ดสี่สองนะครับ แล้วก็ห้าแปดห้านะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ชุดเด่นสามตัวนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านมีความโชคดีนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันนะครับ ห้าโมงเช้านะครับ ทางไลฟ์สดเม็ดเดียวนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ